สวัสดีค่ะ ชงกาแฟตอนเช้า สวัสดีนะคะ อ่า เดี๋ยว กาแฟไปให้เอกกี้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเอกกี้ซียูนะคะ นี่
กระถางไม่มี
เสียง เสียงคนเจ้าเจ้าจ้อยจ้อยทำอะไร
อยู่บ้านเจ้าก็ยืมกระถาง
ฮะ
ยืมอยู่ ฮะ
ทำอะไร
เปล่า
ทำอะไรอ่ะอ๋อ
เดี๋ยวจะลงใหม่นี่ครับนะอุด อุดน้ำก่อน
อ๋อ
ยืมกระถางกันเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยว อุดน้ำไม่ก้อน ไม่ใส่กระถาง กลัวผ้ามันจะหลุดเข้าไป
ไม่หรอก
ไม่ละ
อืม หนาแบบนี้ไม่เข้าหรอก
มีกระถาง
<laughs> จบ
ที่ที่กระถาง
จบเลย
ที่ที่ เอาคืน
เท เทต้นไม้เรียบร้อยเนาะแล้วก็ไม่ได้ใช้เนาะ
เอาคืน
อ่าน โอ้โห
เอาคืน เอาคืนนะ นะเถอะนะไม่โกรธกันนะ
โอ้ย
อากาศเย็นสบายนะวันนี้ นี่แหละ ใส่ใหม่ อุดน้ำไว้ น้ำมันจะซึมมาหมดละ
โอ้ กลัวตัวเองก็เป็นนะ
<laughs> ร้อนร้อนเจ้าของ เจ้าของ นึกนึกว่าจะหนาวจะได้ผิงไฟโอ้ไม่หนาววันนี้อากาศดี
<laughs> อากาศเย็น เย็นเย็นแบบเย็นสบายไม่ได้เย็นแบบหนาวป่านนั้น
น้ำมันยังไหลอยู่ด้วยเธอเลย
ไม่มีฝีมือในการอุส
เอาหิน อืม อืม
<laughs>
หรือว่ามันยังเบาอยู่ยังไม่มีน้ำหนัก พอน้ำมันพอน้ำมันซึม ซึมซึมซึมผ้ามันหนัก พอหนักมันจะกระจายตัวมันจะบีบมันจะอุดนั่นที่ ปากท่อ เออ เป็นไปได้
เอออะวินิจฉัยเอา จริงหรือ
<laughs> เอาตอนนี้ผ้ามันเบา
<laughs>
ใช่ไหมกาแฟได้จั่ว เดี๋ยวดูก่อน อู้ยามเช้า ตื่นก็กินกาแฟ
โอ้ยเนาะ
<laughs>
มันจะแท็กซี่อะไรแบบนั้น
มาแนวครอบครัว คุณไม่กินกาแฟเหรอ สดชื่นสดชื่นหนึ่ง
กินใครว่าไม่กิน
หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเตรียมข้าวแล้ว เมื่อวานเมื่อวานไม่ได้ไม่ได้กินข้าวที่เจ้าเตรียมไปซ้ำ
ฮะ
กินอาหารตามสั่งเมื่อวาน
อืมเห็นว่าเหลือมาเต็มเหมือนเดิม ไม่มีหอยจกเลย
ไม่มี ไม่ได้กินเลย ก็นึกจะกินอาหารตามสั่ง ทีมงานบอกเฮ้ยวันนี้แยกย้ายกินข้าวใครกินข้าวมัน โอเคบางคนก็อยากกินก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานบางคนก็อยากกินกันเลยอ่ะ
อ่ามันก็ต้องเปลี่ยนมั่งเมนู
อืมอืม แต่มันมันดีมันทำในหมู่บ้านตัวเอง เดินเลาะเลาะแหละไปนู่นไปนี่ได้หมด ต่างกับตอนทำในเมือง อู้ยห้องน้ำเข้าลำบากมากเลยในหมู่บ้านเนาะบ้านเขาก็ไม่ได้ให้เข้าเลยมันแต่มันก็จะมีของสโมสรของส่วนกลางอยู่
อื
โอ้โหเดิน
ม
ตาเหลือก
ห้องน้ำอยู่ไกลอ่ะ
<laughs> อืมไกล มันก็ดีอย่างแต่ว่า ทำในตัวเมืองอ่ะโอ้โหค่าแรงสูง ค่าใช้จ่ายดี ค่าแรงดี ทำนิดๆหน่อยๆก็ได้อะโน่นในเมืองอ่ะ
อืม
คือเศรษฐกิจมันดีกว่าบ้านเราเนาะบ้านเรามันก็กันเองราคากันเองราคาบ้านๆราคาแบบพักพวกเพื่อนฝูง แต่ยูโน่เนี่ยโอ้โหจัดหนักจัดเต็ม ขนาดต่อ รับต่อเขารับช่วงต่อเขาแล้วยังเหลือ คิดดูถ้าคนที่รับช่วงคนแรกอ่ะโอ้โห คนรับช่วงคนแรกเขาไม่ได้ทำนะเขารับมาแล้วก็มาโยนงานให้แต่ข่อย
อ๋อ
อืม
เป็นงานรับช่วงต่อ
เราเรายังพอได้อ่ะแล้วคิดดูอ่ะเขารับช่วงแรกอ่ะ ส่วนต่างเยอะ อ่ะมันเป็นเรื่องของงานไม่ว่ากัน คันหลังเลยคือเกาหลังไงเนี่ย อุ้ย มือหรือเท้านี่ ดึงเชือกออกดู โอ้โห มือหรือสากหรือนึกว่าเท้า
คุณไม่มีเล็บเลย
เอาก่อนดีดิ
ต้องกดสิ
เอาดีดิ
หนาวเหรอ
เออคนลุกเลยนี่นี่ถอดเชือกออกก่อนมันคันงิกงักงักนี่ เฮ้ยนกเลยรังนกเลย
เอามากินสิ
ไม่ใช่รังนกนั่น เห็นไหมนี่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 เฮ้ยนี่นี่นี่รังครับปุ้ยนั่น
<laughs>
นู่นนู่นเต็มเลยรังนกกระจอกเต็มเลยตามต้นไม้ต้นมะม่วงอ่ะ โอ้โห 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 อืออือ อืม
หนาวอ่ะเอาแม่
ดีดีมาก
แม่ผ้าห่มมาห่มอ่ะ
มันจะดีมากขอบใจ คราวหน้าไม่ต้อง <laughs> ไอ้เรียกว่าตบหัวและลูบหลังลูบหลังแล้วตบหัว เฮ้ยเหลือตบหัว ลูบหลังแล้วเมื่อกี้
อ่า
<laughs> ให้มาตบหัวค่อยนะ บาป
โอ้ไม่มาโรคบาปอ่ะรุ่นนี้ละ
อุ้ยเดี๋ยวจะพา คือครับไปรับชมนี่ก่อน พอตั้งกล้องหน้ามืดหน้าดำขนาดเธอ เลยว่าใครเป็นใครย้อนแสงขนาด
อ่ะมากลับมือแล้วเหรอเมื่อกี้ยังมีแสงอยู่เด้ไหนไหน
อืม อืม เปลี่ยนไปเรื่อยเอ่ะ ให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศยามเช้าท้องไร่ท้องนา นกหนูปูปีก
ปลาปลา
โน่นโน่นดูธรรมชาติดูนก
มันบินมันบินยังไง
ตรง รีแลกซ์สายตาพักผ่อน ธรรมชาติบ้านเฮาบ้านนา
อืม
ฟังเสียง รอพายุอีกสักลูกหนึ่งเนี่ย เมื่อ
ต้นข้าวไม่ล้ม
เมื่อว่า ไอ้ขึ้นไป วันไหนวะ อันนี้ข้าวไปฝั่งนู้นอะที่เดินไปฉีดยาดีใจอะ
อืม
ไม่เป็นเลยข้าวปีนี้เกี่ยวไปแล้วนะ ไปดูต่อฟางอะ มีแต่ต้นหญ้า เต็ม
อืม
บอกผ่าน
เพราะฉะนั้น
ไม่มัน มันเป็นทุกที่เลยปีนี้เลย ที่ว่าหญ้าเยอะอะ บาง ก็นายายอะข้างในอะแกก็ไถทิ้งตั้งสามไร่นนมันมีแต่หญ้าแล้วข้าวมันจะเป็นเหมือนข้าวนกอะ ข้าวที่มีหางมีมีหางอะมีขนตรงหางเขาเรียกว่าข้าวนกนะ
อืม
ก็แกก็ไถทิ้งตั้งสามไร่อะ แบบไม่ได้อะไรเลย อันนั้นดีหน่อยที่เขามีรถทงรถไถเองมี อะไรเองมันยังดีหน่อยแต่อย่างน้อยก็ค่าแรงค่าน้ำมัน ค่าไอ้ต้นทุนเรามันก็ต้องเสียไปอยู่แล้วแหละตรงนั้นมันทิ้งไปอยู่แล้วเปล่าๆเลย คิดเป็นเงินแล้วก็มันน่าน้อยใจชีวิตชาวไร่ชาวนาเฮ้ยตามงานต่อไป
อืม ต่อไปก็ไถ ไถมันดีๆเลยไถจนเนี่ย
เหมือนเดิมแล้วยามันเกิดได้อยู่ดี ข้าวนี่ก็เป็นหญ้าได้ข้าวนี่นะสายพันธุ์เดียวกันค่อยว่าไม่งั้นมันไม่ทนขนาดนี้หรอก แต่เผอิญว่าเม็ดของมันเรากินได้ไง เราก็เลยเรียกว่าข้าว แต่ถ้าหญ้าเปล่าๆกินไม่ได้เราก็เลยเห็นว่ามันไม่มีประโยชน์
แบบนี้หญ้าขี้นกเหรอ
ไหนไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นข้าวอ่ะเป็นข้าวเป็นเหมือนข้าวเลยแต่ว่าตรงปลายข้าวมันจะมีขน ข้าวนกเขาเรียกว่าข้าวนก
บ่
เออ อ้าว โอ้คุยกันเพลินเลย ลำลากันก่อนครับเช้านี้ ขอบคุณที่รับชมขอให้เป็นเช้าดีๆของทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จริงใช่ไหมสวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย